สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกล เย้ยคำสั่งเลิกขอสำเนา สุดท้ายอาจเป็นได้แค่ประกาศถ่ายเอกสารฟรี นายปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคม และดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สภาผู้แทนราษฎร กล่าวแสดงความคิดเห็นกรณีกรมการปกครอง ส่งหนังสือด่วนที่สุด แจ้งจังหวัดทั่วประเทศ ให้ยกเลิกขอสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านจากประชาชน โดยระบุว่า จากประกาศกรมการปกครอง ที่ให้ยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน เราได้ยินคำว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งปี หกสอง แม้กระทั่งการดีเบตครั้งหนึ่งก่อนการเลือกตั้ง ยังมีตัวแทนพรรคพรรคหนึ่ง ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการ ยุคคสช.ค่อนแคะผมบนเวทีเรื่องนี้ว่า ติดต่อราชการไม่ต้องใช้สำเนาบัตรตั้งแต่รัฐบาลคสช.แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าไม่จริง ในประกาศฉบับนี้มีเอกสารประกอบที่ระบุไว้ว่า หากจำเป็นให้เจ้าหน้าที่เป็นคนคัดสำเนาเอง และห้ามเก็บค่าใช้จ่ายจากประชาชน สุดท้ายประกาศฉบับนี้อาจเป็นได้แค่ประกาศถ่ายเอกสารฟรีเท่านั้น นายสมยศพุ่มน้อย รองอธิบดีกรมการปกครอง ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครอง ส่งหนังสือแจ้งด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เรื่อง ประกาศกรมการปกครอง ยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน โดยระบุว่า ด้วยมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยน ตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีมติให้ยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน เพื่อรองรับการเป็นรัฐบาลดิจิทัล ประกอบกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นชอบมาตรการอำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชน การไม่เรียกสำเนาเอกสารที่ทางราชการออกให้ประชาชน กรมการปกครองจึงได้ดำเนินการจัดทำประกาศ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและลดภาระของประชาชน จึงขอให้จังหวัดแจ้งทุกหน่วยบริการประชาชน ในสังกัดกรมการปกครอง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงทั่วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ